สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ พบกับ PlayByOvp นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dota 2 ครับผม กับเพื่อนๆทั้งหลายนะฮะ
กู คิดว่าตัวเองไม่เป็นไร ฮ่า
The wind of change is blowing.
Places, everyone.
มาแล้วโชค
วันมอวันหมู ขอบคุณครับ
ลืม
ไอ้หรอ
ลืม เนี่ยไม่ค่อยเซียนว่ะ
โอ้ยเกือบโดนก็เกือบโดน
มา
เอาหน่อย
ก่อน
ฮะ
เหรอ ไม่ใช่ความรู้ที่เรียนมาแล้วเว้ย
I'm way ahead.
อะไรวะ
30 seconds to showtime.
เรียนมาจากการต่ายกับฟ้า การลดน้อย
แต่แม่
I gust onward.
เสียง เสียงจกเปล่า
เหรอ เราอยู่เนี่ย เราอยู่ เหรอ
โอ้โหมีวาดมานะเว้ย
Of course.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะโอเคไหมสัตว์ ดังยังเนี่ย
Now I get to shoot stuff. On it.
เสียงกูดังยังเนี่ย
ดันเลยดันเลยดันเลย
ดันอะไรวะ
ฟังได้เฮียแต่มันก็ไม่ดัง
Already moving.
เอา
ไอ้เหี้ยโทษว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไกลว่ะไกล
On my way. As the arrow flies. On it.
เบนไอ้เหี้ยมึงดันคลิปไปแล้วอ่ะ
I go.
That's a first blood.
สวยว่ะ
I'm way ahead.
First blood.
งงเลย
Only a matter of time.
ว่า
On my way.
อยู่ด้วยความยากลำบากแล้วกูไอ้เฮียสามสตัน
On it.
ดีดีก็ดี
เออ
The world.
เฮ้ยกูวินวอล์กมาว่ะ
Wild winds rising.
มีใครบอกวะ ไลออนเนี่ยหลุดไอ้สัตว์
On it.
มึง ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวกูเก็บแล้วขึ้นไป
I gust onward.
เนี่ย น้
ต่อเปล่าต่อเปล่า
I go.
เอา
ไปดิไปดิไปดิปอนปอนถึง
At them.
ตาม
Already moving.
สวยว่ะ
Ninja. Attack!
เฮ้ยอย่าให้แม่งมาตีกูนะ
ไอ้เหี้ยมาหมด เลย
Tower ain't doing too well.
เป็นป้อมเลยก็ได้
สันไตระวังสันไต
ตายไปแล้ว
ไม่ร้องละ
On my way.
เฮ้ยมีคนนะหมู
ไอ้วะ
You've got my wind up.
กูกำลังไป
ไป
มีวินวอล์กมีวินวอล์กมีวินวอล์ก
I'm under attack.
Your middle tower needs a little help.
Already moving.
ยิงยิงปอนปอน
มีนะเดี๋ยวว่ะข้างหลังเอ้ยเอาข้างหลังวะ
ข้างหลัง
As the arrow flies.
เป็นผมได้ปะ
โอ้โหเหี้ย
หลัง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 
Check focus.
How about that? Hate to be your mid tower right about now.
เป็น กลาง ว่ะ
Reap the world.
อินวอล์กยังไม่มาส่งสัน
The other fella's bottom tower's gone for good.
ไต ปลอดภัยปลอดภัย
Raining arrows.
มันหักหวานมึงหรอวะเปล่าใช่ไหม
เป็น
อ้าว
On my way.
อยู่ในนี้ป่าวะ
As the arrow flies.
เฮ้ยเฮ้ยตกตกตก
ไม่ใครอยู่ ระ ยะป้อมอยู่ตรงนี้นะเว้ย
Try this on for size.
เอาขาป้อมเลยปะขาป้อมเลย
ครับป้อมก็ดันไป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 ครับ
ขาป้อมขาป้อม
Of course.
ป้อมครับป้อม ดันลงไปลูก
I go.
ดี
Hit!
นกนกนก
On it.
โอ้โหใครเอานกมาเนี่ย
โทษโทษโทษ
ไม่ใช่กูอ่ะ
กู
I gust onward.
นิดเดียว
Radiant's courier
ตายป่าวะ นี่ไง
didn't make it.
ใส่
เฮ้ยระวัง
I'm way ahead.
ไหวเปล่าวะ
กูกำลังไปกำลังไป
My range increases.
ไอ้เหี้ยโอ้โห
How about that?
โทษว่ะโทษจริงๆเลยอะ
Here goes.
They're meaning to smash that bottom tower of yours. Oh, mother.
Already moving.
ระวังไอ้ เหี้ย
Five in a row.
บีบมาบีบ
The other fella's top tower had a little accident.
เกมแม่ง
มีว่ะ
As the arrow flies.
หลัง
At them. On it.
That's four in a row.
Incoming!
โอ้
Could be worse.
เลิกเลิก
Oh, wait, no, I couldn't.
กู
At them.
มาแล้ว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 เพิ่ม
On my way.
damage ให้แล้ว
อ๋อนึกว่าไลออนมาแล้ว
เออไลออนมาแล้ว
ย้อนก็มาแล้ว
I gust onward.
Damage ก็เพิ่มแล้ว
แล้วไลออนมันเปลี่ยนให้ เหรอ
Nothing left of the other fella's mid tower.
เพิ่ม perfect จริง
เอา
Already moving.
เฮ้ยไปดิไปดิหมูพอ
มันตัวลูกน้องอ่ะกูจะวาด
กรีดมันจะกรีด
โดนน้
Six in a row.
โอนัฟฮะ
Of course. Already moving.
Them dire buildings are tough as nails for now.
อ้าวเฮ้ยอ้าวนกมาแล้วมันไม่เอาของให้กูด้วยวะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เบนหากูดิ
ไม่รู้
เออ
เอ้า มาตัวเปล่าได้ไงวะ
I go.
There goes one of the other fella's mid towers.
คอมเมนต์คอมเมนต์
I'm way incoming.
ตันหน่อย
Seven in a row. How about that?
เป็นเถิด
กลับไปเป็นอสุจิเถิด
On my way.
เฮ้ย
โอ้โห
ำป่าไม่ใช่
อุ้ยเจ็บ
เธอหลบ
อ้าววับนะเว้ย ครับ
Eight in a row.
หมูหมูหมูขอหม้อ หน่อย
I gust onward.
ชกชก ชก
Bottom tower's in a tight spot. Nine in a row.
มันเกิดอีกแล้วเนี่ยเรา
Two down.
As the arrow flies.
รีบขึ้นไปเรา
No idea how many that was. The other fella's aiming to wreck your bottom tower.
On it.
บอลเราช่วยกันตีอยู่นะเว้ย
Might want to check your bottom tower.
Ha ha ha! Like the wind.
ระวังนะเว้ย
เออมีเนยว่ะไหน
Here goes.
The other fella's aiming to wreck your bottom tower.
Taste my arrow. I'm under attack. Arrow flies.
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อคนขายโลกง่าย
แกก็กลับมา
เอาได้เนี่ยกูเอจีอย่างเยอะอะดองเข้าไปเลย
As the arrow flies.
How about that?
On it. Focus. I'm way ahead.
The other fella's bottom tower's gone.
Get my point?
Someone's having technical difficulty.
I gust onward.
The other fella's bottom rack is gone for good.
มันก็เกินไป
มัน easy MMR จังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
On my way.
เอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลย ใครออกเดโซได้บ้างวะสัตว์
ออกมาอ่ะ
ออกมาตีป้อม
เออ
เอาทำไม
The other fella's lost the mid tower. Way to stick it to him.
เอ็น มู
Taste my arrow.
Left the other fella's mid tower.
ไปไหนจก
กูโจ
10 นาที
โชคดีที่เราไม่ได้แหละ
เปิดได้ก็ดีแล้ว
PPD